กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักสุผู้สุคนค่ะ ที่คิดฮอดคิดถึงนะคะยายเพ็ชรก็คิดฮอดคิดถึงทุกทุกท่านเลยนะคะ เป็นจั่งใดแน่นออยู่ดีสำบายกันบ่พ่อแม่พี่น้องค่ะ พี่น้องทางใดเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำแน่นอค่ะ ไร่ข้าวไร่นาเป็นจั่งใดเป็นแต่ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาไป ค่ะ <laughs> ทางบ้านยายเพ็ชรก็ใกล้จักหน้อยพุ่นละค่ะ ประมาณจักต้นเดือน ปลายธันวาไม่ใช่เออปลายธันวาต้นต้นเดือนธันวาค่ะ ก็สิได้พากันเกี่ยวข้าวนะคะ เพราะว่าอยู่นายายเพ็ชรเนี่ยก็คือเฮ็ด สากกมูนะคะ ก็เลยสิได้เกี่ยวสากกมู บางไร่บางนาบางทงก็ได้เริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้วก็มีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเป็นยังไงได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนานำกันบ่เฮ็ดนาคือกันบ่กับพวกยายเพ็ชรค่ะ คลิปนี้ คิดฮอดคิดถึงคือเก่าค่ะยายเพ็ชรก็มีเรื่องเล่ามาเว้ามาส่วนพ่อแม่พี่น้องเว้าถึง น้องธิดาลาวเนาะ นางหนาฮักหนาเอ็นดูนะคะลูกหลานก็น่าฮักนะคะ ซึ่งพ่อผู้แม่พึ่งก็ได้อบรมสั่งสอนแนะนำน้อง อ่า ไปด้วยดีนะคะน้องก็ค่อยๆเรียนรู้วัฒนธรรมของ บ้านเมืองไทยของเฮานะคะจังค่อยๆเรียนรู้ไปการนบการไหว้การกราบ แม้กระทั่งแต่การ ถอนสายบัวนะคะน้องก็เฮ็ดได้อย่างงดงามเลยค่ะ ยายเพ็ชรก็ขออนุญาตพ่อผู้เด้อในเพจพ่อผู้ศรีวิไลนะคะยายเพ็ชรไปเห็น คลิปคลิปหนึ่งนะคะก็รู้สึกตื้นตันใจแทน ครอบครัวศรีวิไล แทนพ่อผู้นะคะแม่พึ่งนะคะ ซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยก็คือลูกๆบ้านศรีวิไลนะคะบ่ว่าจะเป็น น้องธิดาลาว ศรีวิไล น้องไอศรีวิไลนะคะน้องปรารถนาศรีวิไลซึ่งเป็นสามสาวเฮาเนี่ยนะคะ หลังจากที่เล่นคอนเสิร์ตเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ได้ พวงมาลัยนะคะจากแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ ก็พากัน มอบให้พ่อให้แม่นะคะมอบให้พ่อผู้มอบให้แม่พึ่งนะคะโอ้ยรู้สึกซาบซึ้งหลายค่ะซาบซึ้งหลายซาบซึ้งใจนำภูมิอกภูมิใจนำ พ่อผู้เนาะนะคะโดยน้องธิดาลาวนี่ก็ได้ของมาไล่ที่ได้จาก เอฟ ซี นะคะหลังจากที่ ลองคอนเพลงคอนเสิร์ตแล้วมาคล้อง คล้องพวงมาลัยใส่คอให้พ่อผู้ ค่ะ แทนทีสิทุกคนกำลังซาบซึ้งอยู่ในขณะนั้นนะคะอีลิงหน่อยธิดาลาวจังใดหรอว่า คล้องให้แล้วหนูขอขึ้นเด้อพะนะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกำทุกคนกำลังอินอินไปกับสิ่งที่น้องกำลังทำนะคะ ก็เป็นความใส่ซื่อของน้องนะคะ
นะคะวันนี้นะคะ เราจะมาถ่ายคลิปพอถ่ายเสร็จนะคะ เราจะเอามาอะไรให้พ่อภูแล้วก็คล้องให้แล้วก็คล้องคืนค่ะเอาคืนเหมือนเดิมเดี๋ยว โอ้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า อย่าเพิ่งคะ
เอามาลัยให้พ่อกับแม่
อย่าเฝ้าเด้อหนู เอาตัวที่มันหน่อยๆให้พ่อ ตัวหลายๆให้
ยังก็เดียวตัวมันหน่อยให้
พอแล้วเอาเลยก็เอาขึ้น อันนี้นะคะ เราจะมาคล้องมาลัยให้พ่อภูนะคะ เพื่อเป็นการตอบแทนแล้วก็เอาคืนค่ะ นะคะ
ตัดคำว่าเอาคืนออก
อันนี้
เมื่อพอดี
ซึ่งซึ่ง ให้แม่ให้แน่ให้แน่
บ่
ให้
บ่ซึ้งย้อนคำว่า
ให้ให้ท่าแม่ให้ท่าแม่
ซึ่งบ่ได้นำคำว่าเอาขึ้น
เอาขึ้น คันมันว่าให้แล้วให้เลยที่ใครอยู่เนาะครับ
แล้วให้เลยสิให้อยู่
พี่น้องพี่น้องที่เบิ่งคลิปอยู่ก็ต้องอินเด้อมันมันของซื่อๆมันเดี๋ยวคืนอยู่
ฟ้องแล้วมันก็เอาขึ้นคือเก่า
อ่ะกอดกอดกอดมาเร็วมาเร็วเอ้ย
เอาไป
ที่นี่ที่นี่คือวัดนะเอาคืนไม่ได้นะให้พ่อกับแม่แล้วต้องให้เลยนะ
เฮ้ยพ่อ ปิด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 เอาขึ้นค่ะ
นอกจากนั้นนะคะก็ มีพี่ไอ้นะคะน้องปรารถนาก็ได้คล้องมาลัยให้พ่อให้แม่นะคะ เพื่อเป็นความสิริมงคลที่หลังจากได้พวงมาลัยจาก เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องที่ให้ความรักความเมตตาแก่น้องๆทุกๆคนที่ร้องอยู่บนเวทีนะคะ และก็ได้มอบพวงมาลัยให้นะคะ ทุกคนก็รู้สึกภูมิอกภูมิใจนำซึ่งยายเพ็ชรคนหนึ่งที่ได้เห็นแล้วภาพนั้นก็รู้สึกว่า มันเป็นภาพที่ดีนะคะ ซึ่งสื่อถึง ความรักที่ลูกๆมีต่อพ่อผู้กับแม่พึ่งนะคะ สื่อถึงความกตัญญูนะคะ สื่อถึงความผูกพันที่มีต่อกันนะคะแล้วก็ ความห่วงใยที่มีต่อกัน ซึ่งถามว่า พ่อผู้กับแม่พึ่ง ได้รับแล้วก็ดีอกดีใจนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ทั้งสองคน ก็จะเอาพวงมาลัยนั่นของคืนให้ลูกให้เต้าคือเก่าเพื่อให้ลูกเต้าได้เป็นทุนในการเรียนการศึกษานะคะ เพื่อได้เอาเป็นทุนในการไป ใส่จ่ายต่างๆในการ เครื่องแต่งตัวเครื่องแต่งหน้าของนางงามนะคะนางธิดาลาวนะคะของพี่ไอพี่ปรารถนา เสื้อผ้าค่าใช้จ่ายในการเดินทางของน้องๆในการไปใช้ชีวิตประจำวันของแต่ละมื้อที่การเดินทางนะคะ ซึ่งน้องก็ได้ออกไปสปปลาวเลยนะคะ ไปบ้านเกิดเมืองนอนของน้องธิดาลาวเลยนะคะก็จังค่อยติดชมติดตามชมคลิปของน้องที่จะออกไปฟังเล่าวนั่นกับครอบครัวศรีวิไลนะคะ เป็นอันว่าช่วงท้ายคลิปนี้ยายเพ็ชรก็ขอฝาก ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะคะ <laughs> ที่ให้ความฮักความเมตตาช่องยายเพ็ชรพี่ฝ้ายนะคะ ที่กดติดตามกดคอมเมนต์ยายเพ็ชรก็ได้อ่านทุกๆคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องให้กำลังอกกำลังใจ เป็นว่าช่วงท้ายนี้ก็ อำนวยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขเสมอมันเหมือนมันคือเก่าให้ห่างให้มีร่ำรวยร่ำรวย อยู่ดีมีแห้งเด้อ สวัสดีค่ะ